ฟังเอา เนื้อหน้าเนื้อเนื้อเน้นๆมันโหลดพวกเฮา อย่าไปสนใจเสียเวลา คิดหาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดหาเรื่องพระอินทร์พระพรหมสิปกป้องนั่นนั่นนี่ เออเอาตนเองล้วนๆโลดอิหยังก็ดี <coughs> คำว่า ปัญญาเนี่ยคือความรอบรู้ในกองสังขารคือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเออกองสังขารก็ดี ในตาที่เฮาเห็นอยู่ ของภายนอกเป็นวัตถุต่างๆกับกองสังขาร เออ ความคิดกับกองสังขารคือกันนี่เอาเนื้อเนื้อเน้นๆมาโหลด <coughs> เมื่อใครควรพิจารณาเบิ่งแล้วตั้งแต่เฮาเกิดมาจดจื้อจำความได้แบบนั้นแบบนี้ เออ หลายอะไรอย่างฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนทำมาหากินนั่นนั่นนี่หมุนวนอยู่จังสี่นี่ก็กองสังขารอันหนึ่งนะ เออผู้นั้นผู้นี้เกิดขึ้นมาแล้วคนเกิดก่อนเฮาตายก็มีคนเกิดหลังเฮาตายก็มีนี่นี่ก็กองสังขารอันหนึ่งเห็นปะ หมุนวนมาอยู่จังสี่ เออคนเฮา งมง่าย ย่านตายย่านบ่รวย เออย่านบ่รอย่านบ่สวย ย่านนั่นย่านนี่ย่านบ่มีย่านบ่ดีย่านบ่เป็นสารพัด ตั้งแต่ดิ้นรนขวนขวายไปหาสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาเพื่อสิให้ปกป้องเจ้าของเพื่อสิเสริมเจ้าของเองให้เจ้าของมี มีคนมาหักมาเมตตาเพื่อให้เจ้าของได้ดีมีเป็นรวยแบบนั้นแบบนี้สารพัด นี่ก็ปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร เออสุดท้าย เออเฮาก็เห็น ตัวเอง น้อมออกมาตัวเองเออหิวร้อนหนาวอยากได้นั่นอยากเป็นนี่เจ็บไข้ป่วย อ่าจังซี่หมุนเวียนกันไปกันมาอยู่นี่มีแต่ความบ่เที่ยงแท้แน่นอนจากอันจากอย่างสิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นดับสิ่งนั้นดับสิ่งนั้นเกิดอยู่เพราะส่ำนั้น ปู่ย่าตายายเฮาทั้งหลายแหละลุงป้าอาเอาบ่ว่า ลูกหลานแม้ ตายแต่ละคนแต่ละคน เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดจังซี่ ยามใดเฮาสิเห็นความเบื่อหน่ายของเฮาเองเนาะในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เออภายนอกภายในภายนอกคือเฮาเห็นวัตถุสิ่งของคือคนแหละคือบ้านคือเรือน เออฝนตกฟ้าฮ้องลมใหญ่ พัดฟ้าผ่าฟ้าดังเกิดความหวาดหวั่นครั่นคร้ามความย้านความกลัวสารพัดคิดเบิ่ง เออมันเป็นแต่อยากได้อยากเป็นอยากดีอยากมีอยากเอาหยังอยู่บ่พวกเฮา เนี่ยหมุนเข้ามานี่โลด <coughs> เบิ่งนี่โดยวัตถุภายนอกเฮาก็เห็นแหละ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมสลายแตกไปดับไปตายไป เออ ต้นไม้วะนี่เออ เฮาเห็นตั้งแต่มันเกิดที่แรกจนว่ามันตายคนก็คือกันเห็นแต่มันเกิดที่แรกจนว่ามันตายเขาก็เห็นมาแล้วก็แห้งแล้ว นั่นแหละคำว่าความรอบรู้ในกองสังขารหรือคำว่าปัญญาปัญญา เห็นความบ่เที่ยงเห็นความเป็นอนัตตาเด้อเนี่ย เหมือนเฮามาสรุปลงไป เออบ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดแล้วสิบ่ดับบ่มีเลยนะ แม้ตัวโตเฮาเอง เออเฮาก็เที่ยวไข้เที่ยวร้อนเที่ยวหนาวเที่ยวเจ็บปวดเที่ยวป่วยเที่ยวเศร้าอยู่พอส่ำนี้หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ เออสุดท้ายเฮาบ่หนีพ้นอยู่สิ่งหนึ่งคือตายนี่ เนี่ย ตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วบ่มีผู้ใดหนีพ้นได้เนาะนี่คิดไปแหละ คิดสรุปลงจนเกิดเป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องโดยตามความเป็นจริง สัมมาทิฏฐิความเห็น ถูกต้องตามความเป็นจริงเด้สัมมาทิฏฐินี่ถูกต้องโดยธรรม เออธรรมก็คือความจริงถูกต้องตามความเป็นจริงที่มันมีที่มันเป็น เออมันเป็นจังสี่ของมันมาบ่ว่าไผก็สร้างเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะเห็นความถูกต้องตามความความคิด เออความดำริมันก็เกิดขึ้นเป็นสัมมาทิฏฐินำกันคิดหยังก็คิดถึงไปตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเบิดสู่อันสู่แนว เออ <coughs> แต่ว่ายัง ถ้า เห็นถูกต้องตามความเป็นจริงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียกว่าสัมมาทิฏฐิอันบริบูรณ์สัมมากัปโปวาจากัมมันโตอาชีโววายโมสติ เนี่ยระลึกอิหยังก็ระลึกถึงตามความเป็นจริงเหลืออยู่ตัวหนึ่งคือสมาธิบัดนี้ เนี่ยเฮาเห็นล่ะ หลายๆอันหลายๆอย่างเฮาบ่อาจสามารถลืมได้ คือสัญญาอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนี่ต่างหาก อันนี้เด้อ พูดถึงว่านี่เฮาสิเอาเรื่องของปัญญาปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร เมื่อเห็นไปตามความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกิดเท่าใดตายเท่านั้นดับเท่านั้นบ่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนเลย เออแต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกของเฮาที่เคยมีผ่านมาคิดถึงผู้นั้นคิดถึงผู้นี้เกลียดผู้นั้นฮักผู้นี้หลายอะไรอย่างที่มีความหวังจังซี่ ทั้งๆที่ปัญญาคือ การมองเห็นทะลุแล้วว่าเป็นอนิจจังอนัตตาโลกนี้เป็นอนิจจังอนัตตาทุกอย่างแล้วเหตุจังใดเฮาสิระงับความคิดของของของเจ้าของได้ บ่ให้มันไปคิดถึงอดีต บ่ให้มันอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนะเนี่ย ก็เลยเอาเมื่อมันเห็นถูกต้องแบบนี้แล้ว ก็พยายามที่จะทำสมาธิบัดนี้ คือทำให้จิตตั้งมั่น เออระลึกนึกถึงตามความเป็นจริงได้เลยปุ๊บก็ทำสมาธิทำให้จิตตั้งมั่นเฮาก็ต้องอาศัยลมหายใจเข้าลมหายใจออก เออเป็นที่อยู่ของความคิดเฮา บ่ให้มันคิดไปพุ่นไปพีให้เป็นที่อยู่แห่งความรู้สึกนึกคิดเรียกว่าเป็นวิหารธรรมอันนึง เออ เป็นที่อยู่ของจิตจังซี่คนก็บ่เข้าใจจิตมันแปลหลายโพดเอาความคิดโลด เอาความคิดมาอยู่คิดถึงลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นสมาธิ เออเมื่อจิตมันตั้งมั่น มันก็บ่คอยคิดมันก็คอยละคอยลืมตัวลืมกับละอันเดียวกันแล้วบ่ไปคิดถึง เอ่อคนเฮาถ้าคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็ต้องมีความนึกคิดปรุงแต่งไปอยากให้มันเป็นแบบนั้นให้มันได้แบบนี้อารมณ์ก็ก่อเกิดในขณะที่นึกคิดปรุงแต่งไปนั่นแหละภพมันเกิดแบบนั้น นะถึงว่าปัญญา ความรอบรู้ในกองสังขารรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในลักษณะแห่งการเห็นนี่ สัมมาทิฏฐิเกิดเมื่อการเห็นแล้วก็พยายามมาตั้งใจมัน เออพยายามบ่ให้มันคิดก็เลยเอาลมหายใจเข้าลมหายใจออก เอาอาการปิติมาเป็นเครื่องบ่งบอกของตัวเองว่าจิตมันตั้งมั่นแล้ว อ่าเฮาสิรู้สิ่งทั้งปวงใดก็ว่าเป็นผู้มีจิตหนึ่งตั้งอยู่เพ่งอยู่ หรือเป็นวิหารธรรมเป็นเรือนแห่งใจความรู้สึกต่อของอยู่ในตัวของเอง นั่นแหละ ปัญญาจึงเป็นที่มาแห่งการอบรมสมาธิ เมื่อมีจิตตั้งมั่นสมาธิมันเกิดแล้วความคนเฮาถ้าบ่โลภบ่อยากบ่อยากได้หยังเลยจิตตั้งมั่นในลมเข้าลมออกนี่ เออมีอาการปิติเกิดนี่นะ คำว่าศีลเป็นเองโดยอัตโนมัติเฮาบ่ต้องไปสมาทานเฮาบ่ต้องไปขอไผบ่มีตั้งความตั้งใจในเจตนาในการจะไปฆ่าไปลักไปปล้นไปจี้บ่มีเลย และจึงบอกว่า ปัญญาเป็นที่มาแห่งการอบรม สมาธิสมาธิเป็นที่มาแห่งการอบรมศีล เออศีลคือการ ไม่มีจิตคิด บ่มีความคิดจักนิดจักหน่อยหนึ่งเลยเพราะว่าบ่มีความอยากได้เด้ ในการเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ นะมันก็เป็นความบริสุทธิ์สาม ปัญญาสมาธิ ศีล เออ ศีลนั้นเฮาบ่ได้ไปงดเว้นดอกว่ามื้อนี้กูสิอดเอากูสิมาทำศีลแปดศีลห้า กูสิฆ่ากูสิบ่ฆ่าสัตว์กูสิบ่นั่นบ่นี่ก็ว่าไป นั่นแหละ เลยว่านี่ให้ทุกคนมาร่วมรัดสันเอาโลด ปัญญาอธิบายฟังแล้วแปลความรอบรู้ในกองสังขาร มีสัมมาทิฏฐิเป็นที่เดินทางตามแล้ว สมาธิทำจิตตั้งมั่นเพ่งอยู่ใน สมถะวิปัสสนาคู่กันหรือเอิ้นว่าทรงฌานทรงฌานนี่ เออเพื่อหยังเพื่อสิสังเกตความคิดบ่ให้มันไป เออบ่แม่นเข่าแต่ว่าเป็นการทรงมันสิเข่ามันสิทรงกะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ของไผของมัน ส่วนส่วนคำว่าศีลเมื่อใดก็ตามที่เฮาอยู่ในลมหายใจเข้าออกศีลก็เป็นเอง รวมมรรคมีองค์แปดอยู่ที่อานาปานสติรวมบารมีทั้งสิบอยู่ที่อานาปานสติคือรู้ลมเข้ารู้ลมออก รวมศีลรวมสมาธิรวมปัญญาทั้งเบิดแล้วก็คืออยู่ที่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกโดยบ่ได้คิดนึกถึงสิ่งอื่นอีก <coughs> มันสิคิดนึกมันก็จับได้ทันตัวของเฮาบ่ได้เข้าเฮาทรงไว้ เฮาเบิ่งความรู้สึกของเจ้าของเองเป็นตัวประกันตัวเองเป็นโล่เป็นลู่เป็นตัวลู่บอกเจ้าของเองว่าความคิดกำลังสิไปปั๊บเออเฮาฮู้อยู่แล้วเออมันจะได้อยากดีอยากมีเป็นหยังสุดท้ายแล้วมันได้มันดีมันมีมันเป็นก็ต้องเข้าสู่อนัตตาเนี่ย เออทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสุญญตาทั้งเบิดเนี่ยมันก็ไหลเข้าไปสั่นไหลเข้าไปสั่น มันเป็นอนัตตาทั้งเบิดเนี่ยแล้วมันก็เห็นคำว่าสุญญตานั่นตัวขาดจากความเป็นเจ้าของขาดจากความเป็นตัวตนคำว่าสุญญตา นี่แหละ ก็กลับมาอยู่กับลมเลื่อยลมเลื่อยแล้วมันก็คอยเห็นความคิด เออวันความคิดเลยถูกรู้มันก็เลยเป็นแต่ของมันเองแบบนั้นมันเป็นของมันทั้งสั้น เครื่องวัดเฮาคืออารมณ์ เครื่องวัด เครื่องวัดตัวเองเด้ออารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้นี่คือเครื่องวัด เครื่องวัดตัวเอง มันสิดับเป็นชั่วชั่วเป็นขณะขณะของมันไปเองดอกรู้ทันปั๊บดึงกลับมารู้ทันปั๊บดึงกลับมาทันหยังทันความคิด ก็เลยว่าให้ทุกคนทรงฌาน เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเป็นหนึ่งแล้วทรงฌานก็เลยลมอารมณ์หยังลมหายใจนี่กับอาการปิติเป็นเครื่องบ่งบอกตัวเอง แล้วเราบ่ต้องไปสนใจในว่านั่นอันนี้สินั่นบ่ไปสนใจมันอันแนวจังสัน เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียเวลาในการตอบแนวจังสันนะบางทีก็รำคาญเลย เออ โอ้ยภาษาแนวจังสี่ก็สิมาให้กูตอบเนาะเออเทวดามีจริงไหมพญานาคมีจริงไหมเออจังสีนา มีบ่มีก็สร้างมันไปหยังตัวนี้เออก็ยังเว้าแล้วถือคือเมื่อคืน เว้าแล้ว ไม่เห็นว่ามันสิศักดิ์สิทธิ์อีหยังตัวเองต่างหากล่ะ ถ้าต้องการความศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์มันแปลว่าสำเร็จอยู่ในลมหายใจตัวเองให้รู้เถอะนะ แต่ว่าเฮาเอาเนื้อๆเอาเน้นๆเอาแก่นๆมาโหลด ให้ทุกคน เมื่อพิจารณารอบคอบแล้วลงแบบนั้นล่ะลงอนัตตาเบิดล่ะอิหยังก็เลย เหลือแต่ทำสมาธิเพื่อให้จิตตั้งมั่นบ่ให้มัน เออมันชินในการคิดอยู่แล้วคนนั้นนะ ว่าตั้งแต่ตื่นขึ้นจนเท่านอนหลับแม้กระทั่งนอนหลับมันก็คิดอยู่แล้ว เลยต้องทำสมาธิให้จิตตั้งมั่นตั้งมั่นในลมนี่แหละ เออสมาธิคือลมเข้าลมออกโลด อย่าไปคิดมากอยู่กับลมนั่นแหละ นั่นสิเห็นเราเองดับไปก็ดี ปัจจุบันก็คือลมเข้าลมออกนั่นแหละ เออ นั่นแหละคำว่าสติก็คือลมเข้าลมออกนั่นแหละ ไม่ต้องไปสน ตัวเองสิรู้เอาเองดอกเออ เองสิรู้เอาเองนั่นแหละปัญญาอบรมสมาธิ ศีลเป็นเองดอก บ่หาแต่ไปหาขอกับไผบ่หาแต่ตั้งเลย เมื่อปัญญาอบรมสมาธิแล้วจิตมันตั้งมั่นได้แล้วศีลมันก็เกิดแล้วศีลเลยอบรมสมาธิและปัญญาของมันเองดอก เพราะว่ามันเป็นของนุ่นเนื่องกันอยู่ในหันแหละ นี่แค่หลักการแต่ว่าประสบการณ์อยู่ในหูดังโลดไผก็ดีรู้ลมเข้าลมออกหั่นน่ะเออมันจะคอยเห็นความคิดเจ้าของดอก อย่างอื่นๆมันก็สิอาจจะมีเกิดขึ้นเออเรียกว่าสิ่งที่มาก่อกวน สิ่งที่มาก่อกวน อุปจาระ อุปะคือสิ่งใดมันสิมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นอุบัติขึ้นเพื่อสิเข้ามาเฮ็ดให้เฮาไหวไปบ่ ไหวนี่คือความคิดเฮ้ยมันหยังวะนะบางทีก็เห็นแสงวับวับแวบแวบแสงสว่างสว่างอันนั้นอันนี้บางทีก็เห็นคือผีบางทีก็เห็นเปรตบางทีก็เห็นภาพนรกเห็นภาพสัตว์ต่างๆหลายๆอย่างเห็นสวรรค์เห็นนั่นเห็นนี่ก็สร้างอันนั้นเป็นแค่ของหลอกนะ บ่ควรนำเขามาคิดนะ คิดแล้วก็คำนั่นแหละ ขนาดคนเฮาเห็นกันอยู่แท้ๆยังตายจากกันภาษากับสิ่งนั้นเกิดขึ้นบับเดียวนึงก็หายไปละ เรียกว่าทิ่มให้เบิด ให้รู้เข้ามาให้มันลงไปอนิจจังอนัตตาทั้งเบิดนั่นแหละ เห็นแล้วก็ดับเนี่ยตอนนั้นเองเป็นอนัตตาแล้ว เห็นดูเขาดูเขาก็สุญญตาก็ขาด จากความ ยึดมั่นถือมั่นจากความเป็นตัวตนนั่นตัว ขาดจากความเป็นเจ้าของสุญญะไปว่าสูญหายไปตามาจากคำว่าอัตตา เออขาด จากความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นนะเนี่ยมันก็จบไปอยู่แค่นั้นหนึ่งเด้ ส่วน คำ ให้เอาความรู้สึกนั่นแหละเป็นเครื่องวัดตัวเองเลยว่าเฮาละได้หรือบ่ได้ดับได้หรือบ่ดับได้แนวใดก็ดีดับก็ดับความรู้สึกนี่แหละพอใจหรือไม่พอใจอารมณ์ตัวเดียวนั่นแหละทั้งเบิดมัน อาสะขยะญาณก็คืออารมณ์อันคล้องอยู่แน่มันก็คล้องอยู่ใน สองอย่างนั่นแหละพอใจกับบ่พอใจเท่านั้นน่ะอาสวะขยะญาณญาณแปลว่ารู้รู้อารมณ์แห่งตนเองยังคล้องอยู่หรือไม่นี่ไหม เออแค่นี้ ถ้ามันมีอารมณ์ปุ๊บจนอ้าว ทำสมาธิให้มากๆเข้าใจว่าทำให้จิตตั้งมั่นให้มากๆรู้อยู่กับลมให้มากๆยืนเดินนั่งนอนทำการทำงานกินข้าวกินน้ำ เออนั่งท่าใดก็ได้ เออ นั่นแหละจังว่าคำว่าทำให้บ่อยทำมากๆบ่แม่นไปนั่งดูๆเลยบ่แม่นไปนั่งลักษณะหลับตาอยู่ดูๆต้องไปหลีกเล่นดอก นะอยู่ในลมหายใจของเองแหละเออมันสิเห็นไปพร้อมกันเลยทั้งนอกทั้งในนี่ เฮาอยู่กับลมหายใจเขาออกนี่ เออเห็นเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่วกวกเวกเวกเฮาสินำเขามาคิดบ่นี่แหมนี่ล่ะ นี่ภายนอกแหมนี่อุปจาระภายนอกนอกที่ตาเห็นเห็นหูได้ยินอยู่นี่แหม เอออุปจาระภายในนี่แหละก็คือของที่ว่ามันเกิดขึ้นโดยบ่มีตัวตนนั่นแหมบ่มีวัตถุอย่างนั้นล่ะ ว่าจะเป็นรูปหรือว่าจะเป็นกลิ่นหรือว่าจะเป็นเสียง จังซี่แหมแต่มันบ่ต่างกันเด้นอกกับในมัน เรียกว่าทุกคนสมถะวิปัสสนาเป็นของคู่กันทรงฌาน เรียกบอกง่ายๆว่าทรงฌานรู้กับลมหายใจนี่อยู่กับ อยู่กับลมหายใจอยู่กับอาการปีติอันเกิดระหว่างกลางหน้าผาก แม้ลมหายใจหายก็สร้างก็อยู่ในความรู้สึกอันนั้นเป็นนิ่มๆนวลๆอยู่ในหน้าผากหรือหัวเจ้าของเองอ่ะกลางหัวของเองล่ะ เห็นอยู่แค่นั้นแหละเห็นไปเห็นมามันเห็นเอาเองดอกมันเป็นเอาเองดอกหลายๆอย่างอ่ะนะ เออจะไปคิดล่วงหน้า แต่คิดล่วงหน้าก็คิดล่วงหลังนั่นแหละ อดีตเป็นอนาคตเบิดนั่นแหละมันคือบ่เป็นคือเพิ่นว่าน่ะคิดถึงอดีตที่มันได้ยินได้ฟังมา นั่นแหละ ปัจจุบันคือลมเข้าลมออกหรืออาการปิติเป็นเครื่องบ่งบอกตัวเอง ปัจจุบันสติคือลมเข้าลมออกหรือมีความรู้สึกตัวอยู่ในระหว่างกลางหน้าผากหรือนิ่มนวลอยู่กลางหัวได้ทั้งนั้นนะปัจจุบันสตินี่คือรู้ลมเข้าลมออก นั่นแหละให้ทำความรู้สึกตัวพร้อมอยู่ตลอด รู้สึกตัวนี่เอาอาการนี้มาเป็นตัวรู้สึกตัว เออทั่วพร้อมคือตลอดการเห็นมันเป็นให้มันเฮ็ดให้มันได้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังให้เฮาได้เด้อโตเฮาเองเฮ็ดเอง นะ คือจังเว้าเรื่อง สิให้ผู้นั้นผู้นี้มาดลบันดาลความสุขและความทุกข์ให้บ่มีทาง เบิ่งตัวอย่างของพระพุทธเจ้าเฮาตอนขึ้นตรัสรู้โลด พระอินทร์พระพรหมหนีปะเบิดเลย หนีเบิด ผู้เดียวล้วนๆเนื้อๆเห็นบ่บาดนี้อาศัยหยังอาศัยลมหายใจนั่นแหละอยู่ กับมันบ่ส่งความคิดออกไปหามัน มันก็เลยบ่มีอิหยังเฮ็ดเฮาได้เข้าใจบ่ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต่อถ่อลำเลียงมันเป็นบันไดคือความคิดเฮาไปดึงเข้ามาเอง ย้านกับความคิดเฮาเป็นผู้คิดว่าย้าน ทั้งๆที่บ่เคยเห็นผีเนี่ยบางคนบ่เคยเห็นผีจักเทื่อดอก ทั้งย้านผีย้านนำหยังย้านนำเพราะว่าได้ยินได้ฟังมานั่นสัญญาอารมณ์ความรู้สึกและปรุงแต่งนึกไปเลยย้านล่วงหน้าล่ะเป็นจังซั่น แล้วเรียกว่าทุกคน อยู่กับสมาธิ ก็คือจิตตั้งมั่นในลมหายใจเข้าออกตั้งมั่นอยู่ในความรู้สึกอันนี้ รู้สึกนิ่มๆนวลๆนี่แหละ เป็นวิธีที่ละสั้นและง่ายแล้วทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินเมื่อมันชินแล้วมันก็ดูทางของมันก็เข้าได้เร็วตา เออเข้าสู่การทรงฌานได้เร็วเข้าลมหายใจนี่แหละ เออเป็นวิธีที่ง่ายแล้วแล้วก็เฮ็ดได้ทำการทำงานก็เฮ็ดไปนำ เออ นึกได้ปุ๊บแค่สองวินาทีก็เอาหน้า รู้ลมหายใจเข้าเทื่อนึงอาการนิ่มนวลเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากวูบวาบ สำนั้นเว้ากับหมู่ก็เว้าไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเฮ็ดอยู่แค่นี้เออเวลาความคิดมันสิไปนั่น พอพอเฮาฮู้ว่ามันสิคิดถึงบุคคลผู้นั้นผู้นี้ปุ๊บฮู้กับละมันปั๊บพร้อมกันโลดเด้เกิดดับพร้อมกันปั๊บกับเข้ามานี่โลด เออเอาความรู้สึกเจ้าของล่ะเป็นเครื่องวัดความคิดสิไปกำลังสิปรุงมันมาปั๊บโลดอ่ะมันกลับขึ้นมามาอยู่ในความรู้สึกโตนี่เอง แหละง่ายๆเฮ็ดทำให้บ่อยทำมากมันนั่งมีมรรคผลรองรับของมันในหันแหละ มันนั่งมีผลรองรับหรอกมรรคเป็นต้นคือกำลังเฮ็ดอยู่นี่มรรค เออขณะเฮ็ดอยู่นั่นแหละผลมันก็อยู่ในกันนั่นแหละ นั่นแหละถ้าว่าทุกคนเอาตัวเองแหละรับรองตัวเองโลดบอกแล้วว่าเอาความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจเอาอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจ เมื่อใดก็สร้างที่มันกระทบกระทั่งกระเทือนอยู่หั่นแต่ว่า มันบ่มีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจอันนั้นแหละเครื่องวัดเจ้าของเอง เออบ่มีผู้ใดมาวัดให้เฮาได้ดอกแนวจังซั่นตัวเองบังวัดตัวเอง เออตัวกับตัวตัวเองนั่นแหละ จักว่าล่ะ อะไรจังว่าฝึกโดยตนเองอย่าไปสนอย่างอื่นนะเอาพอ ดูสิ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโสติระโส ยะ ถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต